อันนี้สวนหลังบ้านเรานะคะ อ่า เจ้าของสวนนะคะ
กล้วยกำลังออก
ไหนฝรั่งมาอวดกันหน่อยสิ
นี่ฝรั่ง
ห่ออย่างดีเลย
เอาอย่างดีแกให้ดูไหมล่ะ
อ้าว โอ้โห ลูกใหญ่อะ ไปดูใกล้ๆสิ
ขาย ผลผลิตจาก
นี่เลย ฝรั่งกิมจู มีเม็ดไหมพ่อเนี่ย
มีหน่อยๆ
มีหน่อยๆ แสดงว่าไร้เม็ดใช่ไหม มีนิดหน่อย นี่นะคะ ลูกลูกนี้จะเด็ดไปกินหรือยัง
ใกล้แล้วล่ะจะกินกินได้แล้ว
แต่ว่าให้มันแก่อีกหน่อยเนาะ จะได้รสชาติดี อ้าวโห ฝีมือ อ่ะห่อไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ เกษียณมาได้ปีกว่าเนาะ ปีกว่าหรือสองปี ปีกว่านะคะ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ระหว่างวันนะ ลูกเมียไปทำงานหมด ก็ปลูกฝรั่ง นะคะ นี่นะคะ อ่า สวนที่ ที่คุณพ่อสร้างนะคะ ก็ เป็นสวน อ่า
ผสม
สวนผสมจริงๆ <laughs> คือ ชอบกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นผสม ผสมกันหมด นะคะ ไหนส้มโออ่ะ อ้าว เจ้าของเดินหนีทำไมอ่ะ อันนี้ส้มโอเหรอ ส้มโออะไรอ่ะ ไม่มีลูกเลยแต่ต้นงามดีนะ
แตงกวา
อ่า มาดูกล้วย มาดูกล้วย นี่ กล้วยก็ออกผลแล้วนะคะ เมื่อแก่จัด สุกกินไม่หมด คุณพ่อก็จะเอาไปตากนะคะ รู้สึกกล้วยตากนี่คุณพ่อจะกินหมดเลย อันนี้อะไรแก้วมังกร เอาเดินหนีหมดเลยอะ แก้วมังกรมีลูกไหมอะ
นี่ลูกแก้วมังกร
อ๋อ ลูกแก้วมังกรยังเขียวอยู่เลย ว้าย มีเพี้ยด้วยอัน อันนี้ ใกล้จะหมดแล้วมั้งแก้วมังกรอะ ฮะ ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่า อ่า คุณพ่อเด็ดไปให้กินหลายลูกแล้วนะคะ
กอ
นี่ค่ะมะละกอ โอ้ มีลูกแล้ว มะละกอมีกี่ต้นคะ
สามสี่ต้น
สามสี่ต้น อ่า นี่หนึ่งสอง
สองต้นแล้ว
พ่อน่าจะปลูกไว้เยอะๆ เพราะเราชอบกินส้มตำ อันนี้ก็ส้มโอ นี่ค่ะแก้วมังกร อันนี้มะพร้าวอะไรอ่ะ
เอาน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม โอ้โห อีกกี่ปีจะได้กินน่ะ
สองสามปี
สองสามปี เดี๋ยวเราจะได้กินแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ฝรั่ง รู้สึกว่าฝรั่งเยอะมากอ่ะ สวนเนี้ย
หลังสิบต้น
นะคะ กล้วยก็เยอะ อันนี้ก็ออกเครือแล้วว่า นี่ค่ะนี่ค่ะมะละกอ มะละกอลูกดกมากเลย นี่ต้นที่สามแต่มีลูกเยอะนะคะ โอ้โหอันนี้ต้นอะไรเนี่ยส้มอะไรเนี่ย
โอ้
ส้มโอมีลูกแล้วนี่เขาทำค้างอย่างดีอ้าวเจ้าของพาชมหน่อย
ค้ำไว้ พวกกิ่งมันนี่ เอามาถ่ายส้มโอ
อ๋อพูดดังๆสิคะมันไม่ได้ยินเสียงหรอก
ส้มโอกำลังออกผล
กำลังออกผลเหรอ
ครั้งแรก รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย กี่ลูกเนี่ยมันออกอะนับสิ หนึ่งสองสามสี่โอ้โห
ออกเยอะๆแต่ว่าไม่ไม่ได้เอาไว้เยอะเพราะว่ากลัวกิ่งอีกมันต้นมันติดใหม่
ห้าหกลูก จะอันนี้คือลูกที่เอาไว้ใช่ไหม
ที่เอาไว้
โหมีมีลูกใหญ่หนึ่งลูกนะคะ
ลูกใหญ่หนึ่งลูก
คือเจ้าของไม่ไม่เอาไว้มากเพราะต้นมันยัง
เล็กอยู่
อ่าไม่ไม่ไม่โตนะคะต้นยังเล็ก
เพิ่งออกผลครั้งแรก
ว้ายโดนแก้วมังกร นี่ค่ะส้มโอนะคะอันนี้จะเอาไว้อ่า
ทดลองชิมเลย
ทดลองชิมใช่ไหมคะรสชาติจะเป็นยังไงโอ้โหสุดยอดค่ะ
ถ่ายนู่นด้วยสาม
ส้มโอผลใหญ่ๆ อันไหน
สามลูกที่ค้ำไว้
สาม สามลูกอ๋ออันนี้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 โอ้โหนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็
กำลังติด
กำลังติดนะคะ เอ่อมันใช้เวลากี่วันถึงจะแก่เอาไปกินได้อะพ่อ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ้าวพ่อต้องไปเปิด
เพิ่งปลูกครั้งแรก
พ่อต้องไปเปิดคลิปศึกษาดูนะว่ากี่วัน
ประมาณสามสี่เดือน
เออคุณนายน้องถามแล้วต้องตอบได้ นี่หกลูกหกลูกนะคะเสร็จเราแน่
ติดเยอะแต่ว่าไม่เอาเอาไว้เยอะเพราะว่ากลัวมัน
ไอ คืออันเนี้ยเอาไว้กินแน่นอนใช่ไหม
มากินแน่นอน
โอเค เสร็จเราแน่เลย
เพราะกลัว มัน
อะไรเอ่ย
มันเฉา
คนปลูกไม่ได้กินคนกินไม่ได้ปลูก <laughs> เอ้ย ห่อห่อใช้ใช้ผ้าเอ่อรี่ห่อ แมลงก็เข้าได้อยู่ดีอะคุณ
ไม่ได้
ฮะ
เข้าไปตอมไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว
กันอะไรกันแมลงทอง
มันกันยุงแล้วนะกันแมลงท้องเฉย
กันแมลงทองเหรอแล้วสามลูกเนี่ยไม่เอามา
แมลงวันทอง ยังไม่ได้ห่อ
รีบเลยก่อนที่แมลงมันจะเจาะก่อน <laughs> เนี่ยเรารู้ดี อ่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นอีก